แล้วก็ใส่ทีเดียว
ยำเลย ยำเลย อาหารของกินชาวไตนะผม ยำข้าวฟืนถั่วทอด ลองมาดูนะ เขา
อร่อยเหมือนกัน
ข้าวฟืนนี่อาหารยอดเยี่ยมของกลุ่มชาวไตเขา ตอนนี้มันลองมากินข้าวฟืนถั่วทอดนะผม ตรงนี้เป็นข้าวฟืนนี่เขาจะมีแบบหลากหลายนะ
ใส่ถ้วย แล้วก็มาใส่ถ้วย
ดูชาวบ้านเขานิยมทานข้าวฟืน
เผ็ดก่อน
ข้าวแรมฟืน ข้าวฟืน บาทนี้ก็คือนี่
20 บาท
20 บาทนะ โอ้
20 บาท
ข้าวฟืนถั่วทอดยำนะครับ แล้วตรงนี้อาหารแบบหลายคนอาจจะรู้จัก บางคนอาจจะไม่รู้จัก มันเป็นอีกสไตล์หนึ่ง 20 บาท ของกินชาวไต ครับผม อาหารการกินท้องถิ่นชุมชนนั้น เดี๋ยวดูต่อนะ ตอนนี้ยำข้าวฟืน 20 บาท